อาวุธของท่านมีลักษณะอย่างไรเหรอครับ ถังซานถามอย่างสงสัย จางฮ่าวซวนกล่าวว่าเป็นการหลอมรวมเข้ากับสายเลือดของตัวเองและกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เป็นอาวุธที่ใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นตลอดเวลา สามารถทำได้เฉพาะระดับเจ็ดขึ้นไปเท่านั้น ต้องมีพลังสายเลือดที่แข็งแกร่งมาก โดยทั่วไปแล้วข้ารับใช้มนุษย์อย่างเราจะทำได้นั้นยากมาก ข้าเองก็โชคดีเช่นกันถังซานก็ตระหนักว่าเป็นเช่นนั้น ดาบเปลวเพลิงมาจากพยัคฆ์เพลิงการเปลี่ยนแปลงของเทพอสูรของจางฮ่าวซวนคือการเปลี่ยนแปลงพยัคฆ์เพลิง ทั้งสองเสริมซึ่งกันและกันและจากนั้นจึงหลอมรวมเข้าด้วยกันได้ เมื่อใช้ดาบเปลวเพลิงจางฮ่าวซวนน่าจะสามารถเข้าถึงจุดสูงสุดระดับเก้าได้ชั่วคราว แต่เขาต้องการสะสมพลังงานทั้งสองระเบิดพลังโจมตีที่ทรงพลังในแง่ของความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว เขาน่าจะด้อยกว่าราชาเสือเมคา แต่ด้วยดาบเปลวเพลิงอาวุธชีวิตเล่มนี้เป็นไปได้ที่จะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อราชาเสือเมคานายกเทศมนตรีข้ากลับมาแล้ว เสียงใสดังขึ้นเฉิงจื่อเฉิงกลับมาและนางก็นำกระดานไม้สองสามแผ่นกลับมาด้วย จางฮ่าวซวนถามถังซาน เจ้าฟื้นตัวแล้วใช่ไหมขอแรงเจ้าหน่อยได้ไหม ข้าควรทำ ถังซานพยักหน้าจางฮ่าวซวนกล่าวว่าเจ้าและเฉิงจื่อแบกปิงจี้ส่วนข้าจะพาทั้งสองคนที่หมดสติออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดไปที่โรงเรียนทันที คราวนี้ถ้าเป็นอย่างที่ถังซานพูดจริงๆการเปลี่ยนแปลงเวลาและการเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกสวรรค์สามารถเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้แล้วแม้แต่จะมีความเสี่ยงก็คุ้มค่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการพาเจ้าตัวเล็กเหล่านี้กลับมาทำให้สำเร็จเมื่อวันนี้ข้าสามารถพบกับราชาเสือเมฆาระดับเก้าได้ในฐานะอดีตราชาแห่งเทพพระเจ้าข้ารู้ว่าจะเจออะไรอีกในภายหลังข้าควรกลับมาเร็วๆนี้ถังซานคิดในใจครับอาจารย์ในขณะนั้นถังซานและเฉิงจื่อเฉิงนำแผ่นไม้มาปะติดปะต่อกันมัดด้วยเถาวัลย์อย่างดีจากนั้นจึงยึดอู่ปิงจี้ไว้บนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างของเขาสั่นคลอนให้มากที่สุดทั้งสองคนถือเปลหามเรียบง่ายนี้จางเฮ่าซวนถือกุหลี่และตู่ไปด้วยมือเดียวและกลุ่มคนหกคนกลับไปที่ถนนและเดินทางกลับไปยังทิศทางของโรงเรียนฮ่าฮ่าฮ่าอู่ปิงจี้นอนอยู่บนกระดานไม้หัวเราะเป็นครั้งคราวศิษย์พี่ใหญ่ท่านหัวเราะอะไร เฉิงจื่อเฉิงหันศีรษะและมองเขาอย่างสงสัย รวยแล้วรวยแล้ว อู่ปิงจี้กล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉิงจื่อเฉิงไม่เคยเห็นศิษย์พี่ใหญ่ในท่าทางแบบนี้มาก่อนจึงกล่าวว่าศิษย์พี่ใหญ่ท่านยังปกติดีใช่ไหม ถังซานพูดที่ด้านหลัง เขาปกติดีแต่เขาแค่บาดเจ็บตอนนี้ศิษย์พี่ผ่อนคลายและปล่อยตัวเองไปสักหน่อย อู่ปิงจี้ยิ้มกล่าวว่า ฮ่า ฮ่า รวยแล้วรวยแล้วเฉิงจื่อเฉิง ใช่พวกเขารวย นับว่าเป็นโชคอย่างยิ่งอย่าพูดถึงการฝึกฝนครั้งก่อนและอสูรที่ถูกล่า แค่เสือเมฆาสองตัวตัวสุดท้ายก็รวยได้แน่นอนลูกเสือเมฆาระดับที่หกถูกล่าและฆ่าด้วยตัวเอง ก่อนที่จางเฮ่าซวนจะรีบมาเพราะราชาเสือเมฆา อู่ปิงจี้ยังคงรู้สึกว่ามันอยู่ครึ่งทางแล้ว อย่างไรก็ตามมีเสือเมฆาอีกตัวหนึ่งมาจากด้านหลัง เสือเมฆาตัวนี้ถูกฆ่าตายด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์จางเฮ่าซวนปิดกั้นราชาเสือเมฆามันสร้างโอกาสให้พวกเขาแต่รายได้ครึ่งหนึ่งอยู่ที่นั่นแน่นอนใช่ไหมเสือเมฆาที่จุดสูงสุดของระดับเจ็ดไม่เพียงแต่มีมูลค่าสิบเหรียญธาตุเท่านั้น อย่าว่าแต่หนังของเสือเมฆานี้ยังสมบูรณ์อีกด้วย ที่สามารถขายได้ในราคาสูงแม้ว่าจะแจกจ่ายให้กับจางเฮ่าซวน แต่สำหรับบางคนมันคือโชคลาภอย่างแน่นอนนั่นคือสกุลเงินธาตุสกุลเงินธาตุที่มีกำลังซื้อสูง แม้ว่าอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขายังคงเจ็บปวดอยู่บ้าง นอนอยู่บนเปลหามรู้สึกถึงทิวทัศน์โดยรอบที่ผ่านไปตลอดเวลา อู่ปิงจี้รู้สึกสบายราวกับว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่ร้ายแรงอีกต่อไป ถังซานยิ้มและพูดว่า ศิษย์พี่ใหญ่ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าความร่ำรวยมักจะตกอยู่ในอันตราย การฝึกฝนครั้งนี้มากกว่าที่ท่านได้รับมาตลอดหนึ่งปีไม่ใช่หรือเกือบทั้งหมดอู่ปิงจี้ยักหน้าอย่างไม่ลังเล ไม่ว่าสิ่งนี้หรือพื้นฐานการฝึกฝนจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ออกมาในครั้งนี้กำไรก็มากมายมหาศาล ถังซานยิ้มและพูดว่า คราวนี้กลับไปดูแลอาการบาดเจ็บแล้วกลับไปกันใหม่ จะไปกันอีกเหรอ เสียงของจางเฮ่าซวนดังขึ้นอย่างชัดเจนจากด้านหน้า รักษาหัวใจของเจ้าไว้เกือบจะตายการทั้งหมดเจ้าลืมความเจ็บปวดไปแล้วหรือเปล่าถังซานยิ้มและกล่าวว่า ท่านอาจารย์ข้าไม่ได้จ่ายกำไรใดๆเลยนี่เรียกว่าโชคลาภภายใต้อันตรายหุบปากข้าไม่อยากฟังเจ้า จางเฮ่าซวนพูดอย่างโกรธเคืองเขาได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้พลังอันดุเดือดของราชาเสือเมฆา ถ้าเขาพยายามอย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ เขาก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้เด็กพวกนี้ในตอนนี้เขาเสียใจที่พาถังซานมาที่โรงเรียนไถ่ถอน นับตั้งแต่เขามาโรงเรียนดูเหมือนจะเพิ่มหนทางของความไม่มั่นคง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการมาของเขาได้เปลี่ยนบรรยากาศของทั้งโรงเรียน การเดินทางกลับค่อนข้างราบรื่นจางเฮ่าซวนกับพลังงานระดับเก้า แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บอสูรธรรมดาธรรมดาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขา ตราบใดที่เขาปล่อยออร่าออกมาสัตว์อสูรจะหลีกเลี่ยงเขาให้ไกลโดยธรรมชาติการเดินทางกลับใช้เวลาเพียงสองวันครึ่ง และจากระยะไกลโรงเรียนเคอรี่อันงดงามก็อยู่ในสายตาแล้ว จางเฮ่าซวนโล่งใจ แต่ก็ยังมีความกังวลเล็กน้อยระหว่างคิ้วของเขา เพราะเด็กชายทั้งสองกูหลี่และตู่ไปยังไม่ตื่นหลังจากพักฟื้นได้สองวันอาการบาดเจ็บของอูปิงจี้ก็ดีขึ้น ด้วยร่างกายระดับที่หกและร่างกายธาตุน้ำแข็งทำให้เขาฟื้นตัวได้ไม่ยาก สำหรับคนธรรมดาเขาได้รับบาดเจ็บเป็นเวลาร้อยวัน และฟื้นตัวได้ภายในครึ่งเดือน หลังจากที่ข้ากลับไปแล้วเงียบให้เงียบที่สุดเจ้าได้ยินไหม จางเฮ่าซวนเตือนด้วยเสียงต่ำ ตอนนี้เขาทั้งสองยังไม่ตื่นขึ้น เขาจะต้องเผชิญแรงกดดันมากมายเมื่อเขากลับไป ท้ายที่สุดเขาสนับสนุนการกระทำนี้อย่างเต็มที่ อาจารย์ไม่ต้องห่วงครับ ถังซานตอบทันทีดูมีมารยาทดีมาก จางเฮ่าซวนจ้องมองเขาอย่างหงุดหงิดไปกันเถอะ เมื่อพวกเขากลับมาที่โรงเรียนพร้อมกับคนสองสามคนมันก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ตอนแรกตั้งใจให้กูหลี่และตู่ไปพักอยู่ในห้องซึ่งแทบจะไม่สามารถเดินลงไปที่พื้นได้ ส่วนอู่ปิงจี้ถังซานและเฉิงจื่อเฉิงพวกเขาตรงไปที่โรงอาหาร ผลักประตูโรงอาหารทุกสายตาจับจ้องทันที เมื่อเห็นว่าพวกเขากลับมาแล้วอาจารย์ในโรงอาหารก็ลุกขึ้นยืน กลับกันมาแล้วเหรอพวกเจ้ากลับมาแล้ว กวนหลงเจียงถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นอู่ปิงจี้ เขาได้เดินไปมองขึ้นและลงที่อู่ปิงจี้และถามว่าบาดเจ็บหรือไม่ ครับบาดเจ็บเล็กน้อย อาจารย์ข้าสบายดี อู่ปิงจี้กล่าวด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่าเราล่าและฆ่าอสูรกลับมาแล้ววันนี้ข้าจะเพิ่มอาหารให้ทุกคน ว้าวศิษย์พี่ใหญ่จงเจริญ เหล่านักเรียนส่งเสียงเชียร์อย่างกระทันหัน เนื้ออสูรเป็นของดีที่หายาก มู่เอินฉิงมองไปที่คนทั้งสี่ที่อยู่เบื้องหลัง กูหลี่และตู่ไปอยู่ที่ไหน จางเฮ่าซวนกล่าวอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขาใช้พลังงานทางจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากและต้องการพักผ่อน ข้าส่งพวกเขากลับไปที่ห้องก่อน พวกเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหม กวนหลงเจียงถาม จางเฮ่าซวนกล่าวว่า ไม่เป็นไรเพียงแค่ต้องการพักผ่อน กินอาหารมื้อเย็น อาหารพิเศษที่พวกเขากินคือเนื้อของกิ้งก่าแยกพสุธาที่พวกเขาล่าในวันแรก เนื้ออสูรระดับห้านี้สามารถขายได้ด้วยเงินจำนวนมาก แต่ตอนนี้พวกเขาร่ำรวยและไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไป ส่วนที่มีค่าที่สุดของกิ้งก่าแยกพสุธาระดับที่ห้านี้ คือเกล็ดกระดูกและเอ็นหลักแม้ว่าคุณค่าของเนื้อสัตว์จะไม่ต่ำ แต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการซื้อหัวใจของผู้คนถังซานกินข้าวเย็นอย่างรวดเร็วจากนั้นก็หนีไปกับอู่ปิงจี้และเฉิงจื่อเฉิง ถ้าไม่ไปตอนนี้จะอยู่ถึงเมื่อไร เมื่ออาการโคม่าของกุหลี่และตู่ไปถูกค้นพบ พวกเขาจะไม่มีผลไม้ดีๆให้กินอย่างแน่นอน พวกเขาสามารถไปได้แต่จางเฮ่าซวนไปไม่ได้ นักเรียนแยกย้ายหลังรับประทานอาหาร แต่อาจารย์อยู่ต่อ ใบหน้าของซีหรูทรุดลงและเขามองไปที่จางเฮ่าซวนและกล่าวว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือไม่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกูหลี่และตู่ไปไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติใช่ไหม บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีครั้งต่อไปอีกหรือไม่ จางเฮ่าซวนกล่าวว่ามีปัญหาเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรมาก ใช้พลังจิตวิญญาณมากเกินไปจริงๆและพวกเขาก็กำลังพักผ่อนอยู่ กวนหลงเจียงรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้น จางเฮ่าซวนยิ้มอย่างขมขื่น เด็กพวกนี้มันน่าหงุดหงิดจริงๆ แต่ข้าไม่โทษพวกเขามันน่าจะเป็นความโชคร้าย มู่หยุนยูขมวดคิ้วและกล่าวว่าตู่ไปมีทักษะเนตรจิ้งจอกสวรรค์ไม่ใช่เหรอ แม้ว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์ระดับสามจะไม่มีผลโดยตรง แต่ก็ควรจะชี้นำโชคจะโชคร้ายได้อย่างไร ปากของจางห้าวซวนกระตุก ถ้าเขาโชคดีเขาจะได้เจอราชาเสือเมฆาที่ขอบเขตที่อยู่อาศัยของเสือเมฆาเหรอ อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยเกือบจะไม่ได้กลับมาแล้ว ตอนนี้เขาเล่าเหตุการณ์ตลอดทางของถังซานและคนอื่นๆอีกครั้งโดยไม่ได้ปิดบัง ในฐานะคณบดีโรงเรียนไถ่ถอนและนายกเทศมนตรีเมืองย่อยโรงเรียนเคอรี่ เขาต้องบอกความจริงเมื่อได้ฟังสิ่งที่เขาพูดใบหน้าของมู่หยุนยูก็ซีดและการแสดงออกของคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เกือบเกือบจะถูกฆ่าตายกันหมด กวนหลงเจียงกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มู่เอินฉิงไม่ได้พูดและมู่หยุนยูสูญเสียเสียงของนาง ทำไมท่านถึงยอมปล่อยพวกเขาไปตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเช่นนั้น ซีรูกล่าวอย่างเย็นชา ส่วนใหญ่เป็นเพราะบางคนค่อนข้างสูญเสียถ้าสิ่งนี้เปลี่ยนสำหรับข้าแล้วราชาเสือเมฆาละ การนำศพกลับมาก็เหมือนกันมันไม่ง่ายที่จะเปิดเผย เราไม่สามารถแม้แต่จะได้ศพสัตว์อสูรระดับเก้าได้ มันง่ายเกินไปที่จะสงสัย มันหายากมากในองค์กรไถ่ถอนทั้งหมด สัตว์อสูรไม่มีระดับพระเจ้าและนี่ไม่ใช่การพูดเกินจริง จางเฮ่าซวนพูดอย่างหงุดหงิดแล้วครั้งหน้าท่านไปเถอะ ยังมีครั้งต่อไปอีกเหรอ เสียงของกวนหลงเจียงเริ่มหงุดหงิดในทันที จางห้าวซวนการตัดสินใจที่ไร้สมองแบบนี้คืออะไร รู้ไหมคราวนี้ กวนหลงเจียงคำรามเสียงราวกับพายุรุนแรงแก่นายกเทศมนตรี แม้ว่าปากของจางห้าวซวนจะกระตุก แต่เขาทำได้เพียงรับฟังในความเงียบเลื่อนเลื่อน ถึงจื่อเฉิงแลบลิ้นหันไปมองถังซานแล้วพูดว่า เสี่ยวถังเจ้าคิดว่าพี่กุหลี่และตู่ไปจะตื่นได้หรือไม่ พวกเขาจะไม่ ถังซานสั่นหัวของเขาและกล่าวว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นแค่การใช้พลังจิตวิญญาณมากเกินไป การแปลงร่างเทพอสูรของพวกเขามีระดับจิตวิญญาณบางอย่างรวมอยู่ในนั้น การแปลงร่างเทพอสูรของพวกเขาถูกแทน แทนที่จะโจมตีระดับจิตวิญญาณภายนอก มันจะบีบคั้นตัวเองเท่านั้นแทนที่จะทำร้ายจุดกำเนิดตอนนี้การนอนหลับลึกเป็นเพียงการฟื้นฟูตัวเอง ท่านไม่เห็นหรือว่าสัญญาณชีพของพวกเขาคงที่หรือไม่ใช่ถ้าพวกเขาสามารถตื่นได้แต่อย่ามีอะไรเกิดขึ้นเลย ถึงจือเฉิงพับมือและยกมือขึ้นโค้งคำนับขึ้นไปบนท้องฟ้า ถังซานกล่าวว่าทำแบบนั้นไร้ประโยชน์มนุษย์เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่หวนคิดถึงโลกนี้ ถึงจือเฉิงผงะไป ถูกต้องแล้วเราจะทำอย่างไรดี ถังซานกล่าวว่ามองหาโอกาสในอนาคตเราจะทำลายวันนี้ก่อร่างกฎนี้ใหม่ ถึงจือเฉิงขดริมฝีปากกล่าวว่าทำไมเจ้าไม่โอ้อวดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าจะกลับไปข้าไม่อยากโดนอาจารย์ดุ พูดจบนางก็หันหลังเดินหัวหนี่ไป อู่ปิงจี้ที่อยู่ข้างๆตลอดเวลาไม่ได้พูดอะไร มองดูนางจากไปแล้วกระซิบว่าเสี่ยวถังเราจะจัดการกับของที่ริบได้ในครั้งนี้ยังไงดี เรามาจับหุ้นกันดีไหม ถังซานยิ้มและพูดว่า ไม่ไม่ศิษย์พี่ใหญ่ท่านจัดการมันได้แล้วท่านสามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้ทุกคนแบ่งปันได้ ข้าคิดว่ามันเป็นแบบนี้แม้ว่าเราจะฆ่าเสือเมคาสองตัวแต่ท้ายที่สุดอาจารย์นายกเทศมนตรีก็ช่วยเราหยุดราชาเสือเมคา ถ้าไม่มีเขาเราก็ตายเสือเมคามีรายได้ครึ่งหนึ่งของเขาที่เหลือเราก็เฉลี่ยกัน อู่ปิงจี้คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าข้าว่าตามนั้นเอาล่ะข้าจะจัดการกับเรื่องนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าข้าต้องแยกมันออกข้าไม่คิดว่าเราต้องขายมันทั้งหมดต้องเก็บไว้กินด้วยเนื้อเสือบำรุงมากกระดูกเสือสามารถใช้ต้มเหล้าสมุนไพรหรือน้ำซุปสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างกระดูกได้ทุกคนคิดยังไงกับมัน ถังซานพยักหน้าแล้วพูดว่าไม่มีปัญหาใครๆก็กินเนื้อเสือแม้ว่าอูปิงจี้จะรักเงินแต่เขาก็ไม่ได้โลภเงินในฐานะพี่ใหญ่เขาคิดทุกอย่างเสมอประสบการณ์นี้อาจกล่าวได้ว่าน่าตื่นเต้นแต่ในเวลาเดียวกันการฝึกฝนก็ยิ่งใหญ่เช่นกันท่ามกลางผลกำไรมหาศาลนี้ถังซานเป็นคนที่มีส่วนร่วมมากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยถังซานไม่เพียงแต่สอนลูกศรขว้างมือและวิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนให้พวกเขาเท่านั้นนอกเหนือจากถังซานผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออูปิงจี้ที่มีฐานการฝึกฝนสูงสุดดังนั้นเมื่ออูปิงจี้แบ่งของที่ได้มาเขาต้องถามความคิดเห็นของถังซานก่อนเมื่อเห็นว่าถังซานเห็นชอบเขาก็มีความสุขมากเช่นกัน แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ทั้งหมดกับนักเรียนคนอื่นในวิทยาลัยและนั่นจะไม่ยุติธรรมกับคนทั้งห้าที่เสี่ยงชีวิตแต่การเอาเนื้อและกระดูกอสูรส่วนหนึ่งออกมาหล่อเลี้ยงร่างกายของทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้รับการบำรุงอยู่บ้างนั่นคือสิ่งที่มันน่าจะเป็นท้ายที่สุดการไถ่ถอนเป็นมากกว่าโรงเรียนแต่เป็นทั้งหมดมนุษย์อ่อนแอเกินไปเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปีศาจและภูตเมื่อพวกเขาพัฒนาขึ้นในภาพรวมเท่านั้นที่พวกเขาจะมีชีวิตรอดมากขึ้นถังซานบอกลาอุปิงจี้เสียงคำรามยังคงดำเนินต่อไปในโรงอาหารในระยะไกลอาจารย์นายกเทศมนตรีเจ้าช่างน่าสังเวชนักถังซานกลับมาที่ห้องของเขาด้วยความสุขเล็กน้อยการเผชิญหน้าครั้งนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนแน่นอนว่าเขาสนับสนุนการผจญภัยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้เร็วขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆที่เขาได้พบกับอสูรระดับแปดและอสูรระดับเก้าในเวลาเดียวกันก็โชคร้ายเกินไปแต่ยังโชคดีที่ตอนจบดี ตัวเขาเองผ่านประสบการณ์ระดับที่หกนี้จากจุดสูงสุดของระดับสี่ถึงระดับหกในขณะนี้อันที่จริงมันสำเร็จได้ด้วยการผจญภัยสองครั้งหนึ่งคือการฆ่าเฟิงซ่งและอีกหนึ่งคือการฆ่าเสือเมคาความเร็วในการพัฒนาดังกล่าวสามารถพูดได้ว่ารวดเร็วอย่างไรก็ตามถังซานรู้ดีว่าในช่วงเวลาต่อไปมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะพัฒนาระดับหลักของเขาไม่ใช่เพราะความเร็วในการฝึกฝนของเขาช้าลงแต่เป็นเพราะร่างกายของเขาไม่สามารถรองรับการฝึกฝนในปัจจุบันได้ ท้ายที่สุดเขาอายุเพียงเก้าขวบและร่างกายของเขายังไม่โตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาอยู่ในภาวะขาดสารอาหารเมื่อเขายังเป็นเด็กในอนาคตหากเขาต้องการทะลุทะลวงผ่านจากระดับหกเป็นระดับเจ็ดนั่นเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เทียบเท่ากับการเข้าสู่พื้นที่แห่งการแปลงร่างเทพอสูรระดับสูงระดับนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพสมบูรณ์ขั้นแรกเขาต้องบรรลุความแข็งแกร่งของตัวเองและในขณะเดียวกันร่างกายของเขาจะต้องสามารถต้านทานความแข็งแกร่งนี้ได้ดังนั้นจุดประสงค์ในการฝึกฝนต่อไปของถังซานคือการรวมความสามารถเหล่านี้ที่เขามีอยู่และผสานกันให้ดีขึ้นในขณะเดียวกันระดับของการสร้างตราประทับก็ดีขึ้นตามลำดับและที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้กับร่างกายให้ร่างกายมีพัฒนาการที่ดีขึ้นออกกำลังกายกล้ามเนื้อและกระดูกและปล่อยให้ตัวเองมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเพื่อที่เขาจะได้มีพลังงานมากขึ้นในอนาคต ผลลัพธ์การรักษาของทักษะเสวียนเทียนในด้านนี้เป็นเลิศโดยธรรมชาติและเนื้อของสัตว์ร้ายได้รับการฝึกฝนในครั้งนี้เนื้อและกระดูกของอสูรล้วนเป็นสิ่งดีที่หล่อเลี้ยงร่างกายอย่างมาก ถังซานยังคิดเกี่ยวกับการใช้เงินที่พวกเขาทำในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเพื่อมอบให้กับคนที่เขารักและส่วนหนึ่งใช้เพื่อซื้อยาจิตวิญญาณชำระร่างกายโดยตรงยังมีของดีอยู่บ้างในร้านค้าเล็กๆในโรงเรียนไถ่ถอนต่อให้เขาจะไม่มีเงินมาก่อนแต่เขาก็จะมีเงินในไม่ช้ามีเงินก็แลกทรัพยากรดีได้ หลังจากปรับตัวได้สองวันในการเดินทางกลับอาการบาดเจ็บครั้งก่อนของเขาเกือบจะหายดีแล้วพื้นที่ระดับที่หกมีความเสถียรตอนนี้หน้าที่ของพลังเสวียนเทียนในร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากและมีความรู้สึกอบอุ่นอยู่ในเส้นลมปราณทั่วร่างกายของเขาอยู่เสมอนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ถังซานยืนยันว่าเขาอาจจะไม่สามารถเจาะทะลุต่อไปได้ภายในระยะเวลาอันสั้น บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการหลอมรวมของธาตุลมของเสือเมฆา ถังซานทำความสะอาดห้องที่เขาไม่ได้กลับมาสองสามวัน ทำความสะอาดเสร็จก็อาบน้ำเข้านอนทันทีครั้งแรกที่ฝึกฝนทักษะเสวียนเทียนเป็นเวลาเก้าสัปดาห์ ร่างกายทั้งหมดก็อบอุ่นและสลายไป ร่างกายยังพัฒนาตามธรรมชาติภายใต้การสนับสนุนของพลังเสวียนเทียนหลังจากรู้สึกถึงความมั่นคงในสภาพของตัวเอง พลังจิตวิญญาณของถังซานก็เพิ่มขึ้นและค่อยๆย้ายตราประทับลมปราณวายุที่เพิ่งได้มาใหม่ไปยังลำดับที่สี่ในตราประทับของเขาเอง ตราประทับลมปราณวายุนั้นแข็งแกร่งมาก แม้ว่าในขณะนั้นจะถูกดูดกลืนและดูดซับถังซานดูดซับตราประทับระดับหกด้วยฐานการฝึกฝนของเสือเมฆาที่จุดสูงสุดระดับเจ็ดในขณะนั้น อย่างไรก็ตามตามระดับของทักษะลมปราณวายุในการแปลงร่างเทพอสูร เห็นได้ชัดว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะครองตำแหน่งตราประทับที่หกที่ถังซานเพิ่งครอบครอง มันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการหลอมรวมเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุโดยตรง ใบมีดวายุและลมปราณวายุด้วยเส้นทางที่ต่างกันแต่ทั้งสองอย่างนี้ใช้ธาตุลมเป็นหลักและไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่หากหลอมรวมเข้าด้วยกันจุดสูงสุดระดับที่ห้าและจุดสูงสุดระดับที่หกเมื่อการหลอมรวมเข้าด้วยกันสำเร็จมันจะสามารถเพิ่มการควบคุมธาตุลมของถังซานให้อยู่ในระดับที่หกได้อย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาหมาป่าวายุระดับหกเพื่อดูดกลืน ตราประทับทั้งสองเริ่มหลอมรวมกันภายใต้การควบคุมของถังซานเมื่อพวกมันเริ่มสัมผัสกันถังซานรู้สึกว่าตราประทับทั้งสองเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและรู้สึกถึงการกีดกันซึ่งกันและกันดูเหมือนว่าทั้งสองไม่ต้องการหลอมรวมเข้ากับการดำรงอยู่ของอีกฝ่ายหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเนตรจิ้งจอกสวรรค์ระดับสูงเจ้าไปซะพวกเจ้าทั้งสองที่หยิ่งยโสระดับสี่ยังเล่นอะไรกันอยู่ ในเวลาเดียวกันถังซานรู้สึกประหลาดใจเขาตระหนักถึงความเป็นไปได้ในทันทีนั่นคือยิ่งขั้นของการเปลี่ยนตราประทับเทพอสูรสูงเท่าไรความพิเศษเฉพาะตัวก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นในระหว่างการหลอมรวมจุดสูงสุดระดับที่ห้าและจุดสูงสุดระดับที่หกเป็นการยากที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างไรก็ตามเขายังมั่นใจในการรวมตัวพลังจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งเพียงพอแล้วและพลังจิตวิญญาณเหลวมีเวลามากสำหรับเขาที่จะใช้กับทั้งสองตราประทับนี้และทั้งหมดนี้เป็นคุณลักษณะของธาตุลมถือว่ามีต้นกำเนิดเดียวกันและความน่าจะเป็นของการหลอมรวมเข้าด้วยกันยังคงสูงมาก ดังนั้นถังซานไม่ได้หยุดการหลอมรวมแต่เพิ่มแรงกดดันของพลังจิตวิญญาณภายในทำให้ตราประทับทั้งสองผสานเข้าด้วยกันและหลอมรวมอยู่ภายในแสงสีน้ำเงินส่องสว่างไปทั่วบริเวณจุดตันเถียนการสั่นไหวของตราประทับทั้งสองก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ทันใดนั้นรัศมีสีขาวสว่างก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางตราประทับของเนตรวิญญาณสวรรค์ที่จัดวางไว้ในแนวหน้ามันมีเพียงระดับสามเท่านั้นและระดับการเปลี่ยนแปลงเวลาและการเปลี่ยนแปลงอินทรีย์ยักษ์ปีกทองล้วนอยู่ในระดับนี้ไม่สูงเลยจริงๆแต่เมื่อแสงสีขาวสว่างขึ้นแสงสีน้ำเงินในจุดตันเถียนทั้งหมดก็หรี่ลงในทันทีแม้แต่ตราประทับที่สั่นไหวทั้งสองก็จางลงกระบวนการสร้างเป็นไปอย่างราบรื่นในเวลาอันสั้นสายเลือดพุ่งสูงมากถังซานมีความคิดนี้อยู่ในใจทันที เนตรวิญญาณสวรรค์ทำให้เขารู้สึกว่าพี่ชายที่หลับไหลของเขาถูกปลุกโดยน้องชายของเขาและเขาก็คำรามด้วยความโกรธพี่น้องตัวน้อยเริ่มประพฤติตัวดีในทันทีและไม่เคยกล้าสร้างปัญหาอีกเลยหลังจากการหลอมรวมของเนตรจิ้งจอกสวรรค์แล้วยังมีประโยชน์เช่นนี้อีกหรือมันแปลกจริงๆหลังจากที่เขาหลอมรวมเนตรจิ้งจอกสวรรค์เข้ากับเนตรวิญญาณและกลายเป็นเนตรวิญญาณสวรรค์แล้วเขาก็ไม่เคยมีเวลาทดสอบความสามารถของมันเลยดูเหมือนว่าสายเลือดระดับแรกนี้จะมีความพิเศษจริงๆและผลกระทบไม่ได้มีไว้สำหรับโชคเท่านั้น เหตุผลที่ดูไร้ความสำคัญในอดีตส่วนใหญ่เป็นเพราะเขามีเนตรจิ้งจอกสวรรค์ระดับของเขาไม่เพียงพอ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาไม่ดี และไม่มีความสามารถอื่นๆดังนั้นเขาจึงไม่พัฒนาความสามารถจริงของเขา และอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เนตรจิ้งจอกสวรรค์อย่างไร หลังจากที่ถังซานครอบครองความสามารถนี้ เมื่อหลอมรวมกับความสามารถอื่นๆเขาก็รู้สึกว่ามีเนตรจิ้งจอกสวรรค์เป็นระดับแรกแล้ว ซึ่งมีผลอย่างมากจริงๆไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเป็นหนึ่งในสามสิ่งมีชีวิตระดับต้นๆในเผ่าสัตว์ปีศาจทั้งหมด ตอนนี้เขากำลังตั้งตารอความก้าวหน้าของตู่ไปไปถึงระดับที่สี่ วิธีเดียวที่ถังซานต้องการพัฒนาต่อไปคือการซึมซับจากตู่ไป ดังนั้นเขาได้แต่หวังว่าตู่ไปจะพัฒนาเร็วขึ้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการสอนเนตรปีศาจสีม่วงให้ตู่ไป การช่วยตู่ไปนั้นเทียบเท่ากับการช่วยตัวเอง กระบวนการหลอมรวมที่ตามมานั้นราบรื่น และสีน้ำเงินที่ประทับในพื้นที่ที่สี่นั้นลึกและลึกขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆกลายเป็นเหมือนอัญมณีที่มีอยู่จริง แสงส่องลงมาบนพลอยสีน้ำเงินการรับรู้ของถังซานเกี่ยวกับธาตุลมและความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงของธาตุลมมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนตราประทับที่สี่หลังจากการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนว่าจะทำให้ตัวเองดูเหมือนธาตุลม ซึ่งจะช่วยประหยัดกระบวนการบีบอัดเริ่มต้น ยิ่งกว่านั้นเมื่อความสามารถของลมปราณวายุถูกครอบครอง มันสามารถชดเชยการขาดการป้องกันของถังซานได้อย่างมาก ตราประทับนี้ได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับที่หกอย่างไม่ต้องสงสัย และเทพอสูรระดับที่หกก็กลายเป็นตราประทับสายเลือด ถังซานได้ข้อสรุปจากการทดลองของเขาเอง การสร้างตัวตนการสร้างตราประทับสายเลือดสำหรับเขา คือการเข้าสู่ระดับที่หกนี่เป็นตราประทับระดับหกอันแรกที่เขามีในเวลาเดียวกันนี่ก็หมายความว่าถังซานมีพลังงานระดับหกอย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อมองไปที่อีกสี่ตราประทับในร่างกาย มันดูน่าสมเพชเล็กน้อย เสือดาวจรัสแสงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเล็กน้อย ระดับสี่แต่ไม่ใช่ระดับห้าอีกสามตราประทับเป็นระดับที่สามทั้งหมด แม้ว่าตำแหน่งจะสูงมากแต่ถ้าระดับไม่สูงผลกระทบก็มีจำกัด ถังซานต้องการที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาต่อไป และจะต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนเคล็ดวิชาเสวียนเทียนถึงระดับที่เจ็ด ดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือการหาวิธียกระดับตราประทับของเขา มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือพบว่าตัวเองสามารถเพิ่มตราประทับที่หกแต่ละตราประทับที่เพิ่มเข้ามาความสามารถอีกอย่างหนึ่งและการยกระดับตราประทับให้อยู่ในระดับเดียวกับฐานการฝึกฝนจะเพิ่มความแข็งแกร่งของถังซานอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าเขาจะเพิ่งเข้าสู่ระดับที่หกในตอนนี้ ถังซานก็มั่นใจมากว่าแม้แต่อสูรในระดับเดียวกันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ท้ายที่สุดเขามีมากถึงหกความสามารถ รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา และถังซานก็ค่อยๆเข้าสู่การทำสมาธิครั้งนี้ออกไปสัมผัสประสบการณ์การฝึกฝนไม่น้อยจริงๆ ทรัพย์สมบัติที่ตกอยู่ภายใต้อันตราย ตอนเช้าตรู่ ปังปังปัง ปังปังปัง ประตูถูกกระแทกอย่างรุนแรงปลุกถังซานให้ตื่นจากการทำสมาธิ เขาหายใจเข้าลึกๆให้พลังเสวียนเทียนวิ่งเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างราบรื่น ถังซานลืมตาขึ้น ใคร ข้าเองข้าเองเสี่ยวถังข้าเองเปิดประตูว้าวฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะบอกข่าวดีแก่เจ้า เสียงที่คุ้นเคยดังมาจากห้องนั่งเล่น เมื่อได้ยินเสียงนี้ดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นเขาลุกขึ้นจากเตียงเดินออกจากห้องนอนอย่างรวดเร็วและเปิดประตูห้องนั่งเล่น ร่างที่คุ้นเคยรีบวิ่งเข้าไปกอดเขา ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ดีมากดีมาก ข้าคิดว่าเจ้าตายแล้วเยี่ยมมาก เขากล่าวโดยกอดถังซานและหันกลับมา ครับครับศิษย์พี่ไปปล่อยข้าลงเร็วๆ ถังซานรู้สึกหมดหนทาง ใช่ เสียงที่คุ้นเคยร่างที่คุ้นเคยไม่ใช่แค่เขาเหรอ ถูไปวางเขาลงเมื่อดวงตาของเขาสบกันถังซานรู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณเหลวไหลในทะเลจิตวิญญาณของเขาอย่างชัดเจน เนตรวิญญาณสวรรค์ดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อย ท่านก้าวหน้าแล้วเหรอ ถังซานเกือบจะโพล่งออกมาด้วยใบหน้าที่แปลกใจ นี่ข้ายังไม่ได้พูดเลยนะรู้ได้ยังไงว้าวฮ่าฮ่าใช่แล้ว ข้าก้าวหน้าและในที่สุดก็ขั้นสูงขั้นที่สี่ เนตรจิ้งจอกสวรรค์ของข้าคือระดับสี่ ห้าห้าห้า